สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดถามจริง มีอย่างอายบ้างไหม วิจารณ์ยับ ป้ายสถานที่ ฉีดวัคซีน ใส่เครดิตรัฐบาลและนักการเมืองเพียบ โดนชัชชาติตอกกลับเจ็บจี๊ด กลายเป็นประเด็นที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อมีการแชร์ป้ายป้ายหนึ่ง หน้าสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่พบว่า ป้ายดังกล่าวมีชื่อของหลายคนด้วยกัน โดยบนป้ายเขียนข้อความว่าสถานที่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการแก้ไขการระบาดเชื้อไวรัสโควิด ชุมชนคลองเตย ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สุชัย พงษ์เพียรชอบ ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ทางนี้พบว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้แชร์ป้ายดังกล่าวพร้อมข้อความว่า โดยใช้เงินภาษีของท่านทุกคน อย่างไรก็ตามได้มีการแสดงความคิดเห็นและเปรียบเทียบป้ายของไทย กับป้ายของต่างประเทศที่มีบอกเพียงว่าสถานที่ฉีดวัคซีนเท่านั้น ขณะที่คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าทำโควิดลามจนคนตายเป็นร้อย และยังกล้ามาทำเหมือนเป็นคนออกเงินค่าวัคซีนให้ประชาชนอีกหรือครับประยุทธ์ ทำไมต้องมีของและโดยประยุทธ์อยู่ใต้วัคซีนจากเงินภาษีประชาชนด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ทำป้ายขึ้นอวยนี่เงินใครครับ อย่างอายสะกดกันเป็นไหม เคลมแบบหน้าด้านๆเหมือนซื้อมาแจกเอง เอางบทำป้ายโง่ๆนี่ไปซื้อยาดมแพ็คแจกดีกว่ามั้ง ใช่ครับ คุณชัชชาติเป็นนายกติดป้ายว่าสถานที่โดยภาษีประชาชนก็พอนะครับ แค่ชื่อคนก็เกินไปครึ่งป้ายแล้วครับ ชาวบ้านได้อะไรจากป้ายนี้ มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ที่เขาด่ากันทั้งประเทศก็เพราะทำงานกันแบบนี้แหละครับ เงินภาษีครับ เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้ฉีด อ้างชื่อตัวเองแบบหน้าไม่อายเลยนะคะ ทั้งๆที่เอาภาษีประชาชนเนี่ยแหละ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ คอนกรีตยังมีความอาย มีความด้านนะคะ อยากได้ผลงานบริหารให้ดีไม่ต้องขึ้นป้ายชื่อประชาชนก็รู้ได้เอง แต่เห็นแบบนี้แล้วน่าสังเวชใจ ที่มาอวดชื่อขึ้นป้าย เหมือนว่าผลงานตัวเอง ดีซะเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เครดิต ทั้งที่มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบ เงินไม่ได้ออกเองสักแดงเดียว สังคมแบบนี้เลิกกันได้แล้วนะ มัวแต่รออวยรอให้เครดิตกันอยู่นั่นแหละ หน้าที่คุณคุณก็ต้องทำ ทั้งนั้นไม่ใช่บุญคุณสักหน่อย ใส่ชื่อตัวเองใช้เงินตัวเองหรอถามจริง ทั้งนายกทั้งผู้ว่า เป็นเหมือนกันหมด อาศัยภาษีรัฐหาเสียงให้ตัวเองเฉย อายบ้างไหม ถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้ว เขาจะเขียนแค่สามบรรทัดแรก แล้วตามด้วยชื่อหน่วยงานและ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์เพื่อสำหรับให้ประชาชนใช้ติดต่อ นั่นก็เพียงพอแล้วครับ ห่วยที่สุดคือประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์คือปัญหาของชาติ เอาประยุทธ์ออกไป เท่ากับเอาปัญหาออกจากชาติ จตุพรเฉ่งยับรัฐบาลศรีธนญชัย ใช้เล่ห์เหลี่ยมคิดตรรกะลดค่าไฟ ในช่วงเดือนร้อนสุดของปี ซัดวิธีคิดเยียวยาประชาชน สองพัน สะท้อนนับวันยิ่งสารวันเตี้ยลง ลั่นอย่าปล่อยให้ชาติตกอยู่ในมือของคนห่วย ยกคำสอนศิวลักษณ์เอาประยุทธ์ออกไปได้ ก็แก้ปัญหาชาติได้ โดยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้กล่าวในเวทีอภิปรายออนไลน์ ไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ถึงการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยได้ระบุว่าความจริงต้องใช้คำว่าห่วยที่สุด คือประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่มีอนาคตเลย นายจตุพรกล่าวถึงมาตรการเยียวยาโควิดรอบที่สาม โดยได้ระบุว่าความจริง เรื่องการเยียวยาคือตัวอย่างคำว่าสารวันเตี้ยลง คนยุคโบราณที่ร้องเพลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลง มันเห็นกับเรื่องมาตรการของพลเอก ประยุทธ์ว่าการเยียวยาสถานการณ์โควิดรอบแรก ซึ่งรุนแรงน้อยที่สุดจากบรรดาสามรอบ เยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รอบที่สอง หนักกว่ารอบแรกเยียวยา เจ็ดพัน บาท รอบที่สามยิ่งกว่าป่าช้าแตก เหลือ สองพัน บาท ดังนั้นชี้ได้ชัดว่าหากรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ ย่อมจะรู้ว่ารอบที่หนึ่งนั้นเดือดร้อนแล้ว รอบที่สองนั้นเดือดร้อนกว่า รอบที่สองคิดว่าเดือดร้อนกว่ารอบที่หนึ่ง แต่ รอบที่สามจะเดือดร้อนมากกว่าสองครั้งที่ผ่านมา ซึ่งทุกอย่างสวนทางกันไปหมด ส่วนตรรกะการลดค่าไฟ ให้คำนวณค่าไฟเดือนเมษายนเป็นหลักนั้น คนในประเทศไทยต่างก็รู้กันว่า เดือนเมษายนเป็นเดือนที่อากาศร้อนที่สุดของทุกปีในประเทศไทย ดังนั้นค่าไฟที่จะลดตามเดือนเมษายนนั้น ไอ้นี่มันโคตรศรีธนญชัย เจ้าเล่ห์เพทุบายมากที่สุด ความห่วยแตกอันนี้เราจะปล่อยให้พลเอกประยุทธ์บริหารชาติบ้านเมืองต่อไปนั้นคงไม่ได้ นายจตุพรกล่าวว่าวันนี้ที่สศิวลักษณ์พูดชัดเจนมากที่สุดคือ ได้อธิบายด้วยภาษาง่ายๆ สรุปความแล้วประยุทธ์คือปัญหาของชาติ เอาประยุทธ์ออกไป เท่ากับเอาปัญหาของชาติออกไป และการพยายามอธิบาย โดยการปฏิบัติการ ไอ โอ โดยการใช้โพลหรือให้คนออกมาตอบโต้อย่างไรก็ตามนั้น วันนี้สรุปความได้ชัดเจน ว่าพลเอกประยุทธ์มีอำนาจสูงสุด แต่เป็นคนที่ใช้อำนาจไม่เป็น เพราะพลเอกประยุทธ์คือตัวตนแห่งความเป็นข้าราชการ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาราชการ หยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่มีวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำที่คิดการใหญ่ สถานการณ์กรณีคลองเตย หากคนมีวิธีคิดที่คิดใหญ่ จะต้องล็อกดาวน์พื้นที่คลองเตยทั้งหมด ใครเคยมีรายได้อย่างไร ก็ให้เขาอย่างนั้น หากต้องกักตัวหนึ่งเดือนหรือสองเดือนรัฐก็ต้องรับผิดชอบ จะไปโทษคนในคลองเตยไม่ได้ เพราะคนต้องหาเช้ากินค่ำ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีศักยภาพ กลุ่มพื้นที่ คนในห้ามออก คนนอกห้ามเข้า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ด้วยความรวดเร็ว แบ่งการดำเนินการในพื้นที่ความรับผิดชอบ ประธานชุมชน ผอ.เขต หน่วยงานที่รับผิดชอบ ภายในพริบตา ก็จะรู้ว่าต้องดูแลเยียวยาคนได้อย่างไร นายจตุพรกล่าวว่าการล็อกดาวน์แล้วไม่เยียวยานั้นเป็นเรื่องที่เลวร้าย แต่ไม่กล้าล็อกดาวน์ เพราะกลัวจะต้องเยียวยานั้นโง่บัดซบที่สุด เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย และที่สำคัญที่สุด ณ วันนี้คือการสร้างจินตนาการ ไม่มีการคิดอย่างเป็นระบบ เช่นความคิดเห็นวันนี้บอกว่าจะซื้อวัคซีนอย่างบ้าเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ถึง สองร้อย ล้านโดส ความเป็นจริง หากคนที่มีประสิทธิภาพจะต้องออกแบบกันมาตั้งแต่ต้น นั่นหมายความว่าการฉีดวัคซีนจะไม่ว่างเว้นเลย ที่ตนพยายามอธิบายว่าวันนี้ทุกอย่างเป็นวาระแห่งชาติ เราต้องเรียกร้องว่าทุกคนจะต้องสละเรื่องกำไร โรงพยาบาลรัฐเอกชนทุกแห่ง คลินิกทุกแห่ง หน่วยงานที่สามารถฉีดยาได้ทุกแห่ง ระดมจัดการกันอย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุด แล้วกำหนดกันเลยว่าจะเอาวันละเท่าไหร่ให้จบภายในกี่วัน เช่น สามสิบ วัน ต้องฉีดเท่าไหร่ หกสิบ วัน ต้องฉีดเท่าไหร่ มิหนำซ้ำสิ่งที่เราจะแลเห็นก็คือมาตรการเยียวยาอย่างเป็นระบบ พลเอกประยุทธ์ต้องรู้ว่าประชาชนที่ถูกล็อกพื้นที่ทั้งหลายถูกจำกัดสิทธิ์ทั้งหลายแน่นอนที่สุดไม่มีรายได้ แต่มีภาระผ่อน รถผ่อนบ้าน เป็นหนี้ในระบบนอกระบบบ้านเช่า ดังนั้นการคิดจะพักชำระหนี้ แต่ไม่ได้พักชำระดอกเบี้ย ถ้ารัฐเป็นคนที่มีศักยภาพก็จะต้องมาบอกเจรจากับธนาคาร สถาบันทางการเงินทั้งหลาย ว่ารถและบ้านต่อไปนี้เป็นระยะเวลา หก เดือน ไม่มีการส่งทั้งต้นทั้งดอก แล้วให้ธนาคารแห่งประเทศไทยไปเจรจาจ่ายดอกแทนประชาชนในช่วงระยะเวลา หก เดือนนี้ ดังนั้นตนเชื่อว่าหากทยอยอธิบายความในการแก้ไขปัญหาอย่างน้อย เราก็เห็นอนาคต แต่ถามว่าหลังจากนี้คนไทยจะอยู่อย่างไร ซึ่งตนก็อยากบอกกล่าวกับผู้คนว่าเราต้องคิดกันเป็นตอนๆ เพราะหากคิดทั้งระบบ ไม่สามารถเดินต่อไปได้ หากถามว่าคิดเป็นตอนๆจะต้องคิดอย่างไร ตนก็อยากบอกว่าเอาพลเอกประยุทธ์ออกไปเสียก่อน หลังจากนั้นเรามาคิดอ่านกัน ว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อ แต่หากเราคิดตามเกม ท้ายที่สุดประยุทธ์ก็อยู่ต่อไป ประเทศนี้เป็นของเราทุกคน ไม่ใช่เป็นประเทศของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแต่เพียงผู้เดียว ประเทศนี้ต้องไม่ทนต่อระบอบประยุทธ์ที่เป็นการปกครองของประยุทธ์ โดยประยุทธ์และเพื่อประยุทธ์ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี